Apple ร่อนบัตรเชิญกับงานเปิดตัว iPhone สิบเจ็ด แล้วนะ มีอะไรที่คาดว่าจะเปิดตัวในงานครั้งนี้บ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะจะมาสรุปให้ฟังครับ เมื่อคืนนี้นะฮะ Apple ได้มีการร่อนบัตรเชิญนะฮะกับงานเปิดตัว iPhone สิบเจ็ด ครับ โดยหน้าตาของบัตรเชิญนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ภายใต้ธีมงาน Outdooring นั่นเองครับ ที่เป็นโลโก้ที่ดูแปลกตาดีฮะ งานนี้เนี่ยก็จะจัดขึ้นในวันที่ เก้า กันยายนนะฮะหรือตอนเที่ยงคืนนะฮะของประเทศไทยในวันที่ สิบ กันยายนนี่แหละครับ ซึ่งครั้งนี้นะฮะคาดว่าก็จะเปิดตัว iPhone สิบเจ็ด อย่างแน่นอนฮะ โดยน่าจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นครับ ก็คือ iPhone สิบเจ็ด iPhone สิบเจ็ด Air ครับ iPhone สิบเจ็ด Pro แล้วก็ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ครับ ที่ iPhone สิบเจ็ด Air นะฮะก็จะเป็นสินค้าใหม่ที่มาแทนที่กับ iPhone รุ่น Plus นั่นเองครับ และจะเป็นรุ่นที่บางที่สุดนะฮะเท่าที่ Apple เคยทำมาเลยฮะ หน้าตาของ iPhone สิบเจ็ด Air นะครับก็จะมีกล้องหลังตัวเดียวครับ โมดูลกล้องนะก็จะเป็นทรงยาวครับกับขนาดหน้าจอเนี่ยประมาณ หกจุดหก นิ้วครับ ขณะที่รุ่น Pro นะครับก็คาดว่าจะเปลี่ยนมาใช้เป็นขอบอลูมิเนียมแทนฮะ ดีไซน์โมดูลกล้องนะก็จะเป็นทรงยาวเช่นเดียวกันเลยครับ ที่น่าสนใจก็คือตัว iPhone สิบเจ็ด เนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ ProMotion นะก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ ในด้านของชิปนะครับ iPhone สิบเจ็ด แล้วก็ iPhone สิบเจ็ด Air นะฮะจะใช้เป็นชิป เอ สิบเก้า ครับ ส่วน iPhone สิบเจ็ด Pro กับ Pro Max นะครับก็จะใช้เป็นชิป เอ สิบเก้า Pro ครับ รวมทั้ง สี่ รุ่นเนี่ยก็น่าจะใช้เป็นชิป ห้าจี นะฮะที่เป็น Apple ซี วัน ที่เปิดตัวใน iPhone สิบหก อี ด้วยครับ นอกจากการเปิดตัว iPhone สิบเจ็ด แล้วนะฮะที่น่าจะเปิดตัวอีกครับก็น่าจะเป็น Apple Watch นะฮะที่อาจจะเปิดตัวพร้อมกันถึง สาม รุ่นเป็นครั้งแรกครับ นั่นก็คือ Apple Watch สิบเอ็ด ครับ Apple Watch Ultra สาม รวมไปถึงกับ Apple Watch เอส อี สาม ด้วยครับ และก็จะมีหูฟังใหม่นะฮะอย่าง AirPods Pro สาม ครับที่น่าจะเพิ่มฟีเจอร์การวัดอัตราการเต้นของหัวใจเข้ามาครับ รวมไปถึงกับการเปลี่ยนแปลงดีไซน์เล็กน้อยฮะทั้งนี้นะครับก็อาจจะมี HomePod mini นะครับรวมไปถึงกับ Apple ที วี สี่ เค นะที่อาจจะเปิดตัวใหม่ในงานครั้งนี้ด้วยครับ และทิ้งท้ายนะครับกับงานนี้ครับก็คือการเปิดตัวซอฟต์แวร์นะครับอย่าง iOS ยี่สิบหก หรือว่า iPadOS ยี่สิบหก นะฮะว่าจะพร้อมให้อัปเดตเมื่อไหร่นั่นเองครับ ใครที่กำลังรออัปเกรด iPhone รุ่นใหม่อยู่ฮะก็เตรียมทุบกระปุกกันได้เลยฮะ ส่วนในคลิปหน้านะครับก็จะมาเจาะลึกคาดการณ์นะฮะถึง iPhone สิบเจ็ด รุ่นใหม่นะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนหลังจบงานนะฮะก็จะทำคลิปสรุปมาให้ฟังแล้วกันนะครับ